ฮัลโหล วันนี้ขอเป็นอังกฤษนิดนึง มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพามาดูกล้วยไม้ชนิดหนึ่งที่มีกลิ่นหอมมาก แล้วก็เลี้ยงง่าย แต่ว่าต้นนี้มันจะเหมือนมีปัญหานิดนึงตรงที่ว่าไม่รู้ว่ามันคือชนิดอะไรกันแน่ เพราะว่ามันก้ำกึ่งแบบสองชนิดอะเนาะ มันเป็นกล้วยไม้ที่ ดอกโซ <laughs> ดอกสวยวะ ดอกสวย กลิ่นหอม เลี้ยงง่าย แล้วก็น่ารัก แบ๊วๆ บอกไม่ถูก นี่ นี่ โอเค เดี๋ยวเรากลับกล้องหลังก่อนจ้า เรามาดูกล้องหลัง อันนี้คือเราก็เลี้ยงปลูกใส่ถ่านกับมอสนะคะ ท่านผู้ชมก็น่าจะดูรู้แล้วแหละว่ามันเป็นแวนด้านะคะ เป็นพวก vanda เป็นพวกสามปอยนะคะ ดูจากทรงต้น นี่เราก็ปลูกไว้นะคะ แล้วก็ปลูกรากข้างในนั้นก็เนาะ ใส่รากสีดา สับๆๆ แล้วก็ถ่านทุบนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูดอกกันดีกว่า นี่ ดอกน้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ได้มาในชื่อของอันสามปอยหลวงนะคะ ได้มาในชื่อสามปอยหลวง แต่พอดอกบานออกมา เอ้ย ไม่ใช่สามปอยหลวงอ่ะ แต่ว่าลักษณะต้นมันเป็นสามปอยหลวงนะคะ แต่ดอกนั้นมีความผิดปกติก็คือ ดอกมันเหมือนสามปอยชมพู แต่กลีบปากเป็นสามปอยหลวง เห็นไหมคะ ในตรงนี้ ปกติแล้วสามปอยชมพูนั้นตรงกลีบปากเนี่ย มันจะเป็นสีชมพู แต่ว่าตัวนี้เป็นกลีบปากสีเหลือง ซึ่งเป็นลักษณะของสามปอยหลวง แล้วทรงต้นก็เป็นลักษณะของสามปอยหลวงนะคะ ซึ่งตอนดอกบานนั้นเราก็เลยเอาไปถามผู้เชี่ยวชาญผู้ที่มีความรู้นะคะ สองท่าน ก็บอกตรงกันว่า เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่สามปอยหลวง แต่ และก็ไม่ใช่สามปอยสาม ไม่ใช่สามปอยชมพู แต่มันมีความก้ำกึ่ง อย่างท่านแรกก็จะบอกว่าลำต้นเป็นสามปอยหลวง แต่ดอกเหมือนสามปอยชมพู เหมือนสามปอยชมพู แต่อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ดอกเหมือนสามปอยชมพูแต่ปากเป็นสามปอยหลวง ซึ่งตัวสามปอยชมพูนั้นปากจะเป็นสีชมพูแต่ว่าตัวนี้เป็นสีเหลืองซึ่งเป็นลักษณะของสามปอยหลวงนะคะ เราก็เลยบอกว่าเอ้ยเกิดความมึนงงเล็กน้อยว่าตกลงมันจะเรียกว่าอะไรแต่ จากการสอบถาม ท่านผู้รู้ก็อธิบายว่า มันอาจจะมีการผสมพันธุ์ในธรรมชาติก็คือเกิดการไฮบริดกันในธรรมชาตินะคะ ไม่แน่ตัวนี้อาจจะเป็นลูกผสม ของสามปอยชมพูกับสามปอยหลวงโดยธรรมชาติ ซึ่งท่านผู้รู้เขาให้ข้อมูลมาประมาณนี้ว่า อาจจะผสมกันโดยธรรมชาตินะคะเพราะว่า มันได้ครึ่งๆระหว่างสามปอยชมพูกับสามปอยหลวง และที่สำคัญกลิ่นหอมมากเลยนะ กลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากๆ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในให้ดูสามปอยหลวง มันจะมีสามปอยหลวงบานอยู่ นี่คือตรงนี้นี่คือดอกของสามปอยหลวง ตรงนี้คือปากของสามปอยหลวงคือปากเหลือง นะคะ นี่ ตัวนี้คือสามปอยหลวง แต่ไอตัวสามปอยหลวงเนี่ย หอมไม่แรงเท่าไอตัวตะกี้ กลับก่อน ตัวนี้กลิ่นหอมแรงกว่า กลิ่นหอมแรงกว่าทีนี้ก็เลยไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแต่ว่า ไม่แน่ใจ เนี่ยเห็นไหมว่าตัวนี้คือกีบสีกีบปากสีเหลืองชัดเจนเลย แต่ลักษณะดอกคล้ายๆสามปอยชมพู ซึ่งมันมีโอกาสที่จะเป็นลูกผสมพันธุ์ตามธรรมชาตินะคะ ขอกลับกล้องหน้าก่อน จะเล่าความโป๊ะให้ฟัง ก็คือเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าพวกสามปอยนะมันจะหอมมาก คือมันจะหอมมากทีนี้พอดอกบานมาเนาะเพราะว่าอีนี่เป็นคนตื่น สายตื่นเที่ยงตื่นบ่าย พอตื่นปุ๊บก็เรียกโอ๊ยเดินมาดมแบบว่า พอดมเอ้าทำไมไม่หอมวะ ทำไมไม่หอมเนี่ย ตอนนี้เวลาเที่ยงเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วก็ไม่หอมเนี่ย ไม่หอมไอ้เราก็เลยอุ๊ย หรือจะเป็นโควิดหรือเปล่าหรือ โดนจกตาหรือเปล่าทำไมมันไม่หอมตื่นมาดม2 วัน 3 วันไม่หอม พอเมื่อวันก่อนลองตื่นตอนเช้า7 โมง ป๊าดดอกหอมมากมาดมแบบ หอมจริงๆสรุปว่ามันหอมตอนเช้า แต่อีได้ตื่นเที่ยงตื่นบ่ายมาดมไม่เคยหอมสักที วันนั้นก็เลยลองมาตื่นเช้าคือแบบว่ามาดมกลิ่นหอมมาก หอมมากๆหอมกว่าสามปอยหลวงอีก ขนาดตอนนี้เวลาเที่ยงเนี่ยก็ยังได้กลิ่นจางๆดมก็ยังได้กลิ่นจางๆอยู่เลย แต่ว่า วันนั้นตื่นเช้ามาดมคือแบบหอมแบบหอมมากๆมันเป็นกลิ่นหอมของธรรมชาติแล้วก็ บอกไม่ถูก แต่กลิ่นมันหอมหวานเย็น แต่ตอนเนี้ยไม่หอม ตอนนั้นก็เลยงงว่าอ้าวตกลงมันหอมหรือไม่หอมแต่พอตื่นตอนเช้าหอมเว้ย แต่อย่างว่าล่ะค่ะบางกล้วยไม้บางชนิดแต่ละพันธุ์เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันบางต้นหอมเช้าหอมเที่ยงหอมเย็นหอมกลางคืน ก็ต้องทดลองดมตามเวลาดู เอาเป็นว่าตัวเนี้ยก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรดี ก็ไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปว่าอะไร เดี๋ยว เนาะ นี่โอเคยังไงบ๊ายบายก่อนอาจจะอัพคลิปทุกวันเลยนะคะบอกเลยเพราะว่ามีกล้วยไม้ บานแบบบานเต็มแบบทุกวันเลย เนาะ บานแบบว่าสะพรั่งสะพรูแบบทุกวันไม่รู้จะถ่ายอันไหนก่อนบางทีถ่ายไม่ทันดอกก็โรยไปก่อนก็มีเยอะแยะเลย แล้วกล้วยไม้ใหม่ๆก็มีเข้ามานะคะแต่ว่าไม่ค่อยได้อัปเดตช่วงนี้เพราะว่ามัวแต่พาเด็กน้อยไปแข่งวอลเลย์อยู่ โอเคบ๊ายบายค่ะ